วรุตาเจอเป้าหมายโคคาโคล่า 2 ขวด วันเวลาไม่เคยรอเรา แล้วเราจะรออะไร สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้ก็เหมือนกับทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บขวดแล้วก็ไปลุ้นกันค่ะว่าวันนี้วรุตาจะยิ้มกลับบ้านหรือว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปกันด้วยกันค่ะ ไปกันเลย เสื้อผ้าเยอะแยะมากมาย ใครอยากได้ก็เชิญเอาไปเลยนะคะ วางอยู่ข้างถนนนี้ค่ะ ในประเทศเยอรมันนะคะ เครื่องใช้ทุกอย่างไม่ว่าเครื่องใช้ในครัว เครื่องใช้ในบ้าน เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าทุกอย่างมีให้สามารถเลือกสรรกันได้ตามริมถนนเลยค่ะ เยอะแยะจริงๆเลยค่ะ เมืองนี้ วันนี้บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ ประมาณ 10 องศาแต่มีแดด เป็นวันที่ใครๆก็ชอบในช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ นั่นก็คือความสุขสบายที่หากันได้ในฤดูนี้ค่ะ วันนี้วารุตาก็อยากหาความสุขแล้วก็ความสบายด้วยการเก็บขวดเดี๋ยวเราไปลุ้นกันด้วยกันค่ะ ผักกาดนกเขาบ้านเราค่ะนี่ น่าทานมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกมีแดด เขาก็เติบโตกันแบบเขียวชอุ่มแบบนี้เลยค่ะ วรุตาเดินมาสักครู่ใหญ่ยังไม่เจอเป้าหมายแม้กระทั่งบาทเดียวเลยค่ะ วันนี้ยังไงยังไม่จบรอบก็ยังไม่สิ้นหวังค่ะ ความหวังของวารุตาก็เริ่มลางเลือนเหมือนกับพระอาทิตย์ที่เริ่มคล้อยตัวลงต่ำลงไปเรื่อยๆแล้วค่ะ วันนี้วารุตาจะมีหวังไหมเนาะ ก็ต้องลุ้นกันไปค่ะ วารุตาเจอเป้าหมายแรกนี่คือ 3 บาทค่ะ ความหวังเริ่มส่อประกายมาให้เห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ลานจอดรถเหมือนเช่นเดิมนะคะ นี่คือขวดไวน์ไม่มีค่าขวดค่ะ ไม่มีค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปที่เดิมนั่นก็คือป้ายรถเมล์ค่ะ ความหวังอันถัดไปของวารุตาอยู่ที่ป้ายรถเมล์ลุ้นกันด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ของเด็กนักเรียนก็เอามาทิ้ง มีสามารถหาได้ทุกอย่างตามริมถนนที่ประเทศเยอรมันค่ะ วันนี้ป้ายรถเมล์ไม่มีค่ะ วารุตาเห็นขวดน้ำ นี่คือ 5 บาทค่ะ แล้วก็นี่คือ 5 บาทเหมือนกันค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ไฟเขียวพอดี ความหวังของวรุตายังไม่สิ้นชีวิตยังอยู่ค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อเลย มีลุ้นกันวันนี้ว่าจะได้สักเท่าไหร่ ยังไงก็จะไม่ยอมแพ้ ไปกันต่อเลยค่ะ ร้านดอกไม้ก็กำลังเก็บอยู่เหมือนเดิมค่ะกำลังเลิกงานแล้ว นี่ค่ะ ลูกที่เขาจะประดับช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ร่วงค่ะ นี่คือลูกฟักทองทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ลูกน่ารักมากๆเลยค่ะนี่ มีลูกเล็กลูกใหญ่เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่มีหลายแบบเลยค่ะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ จะเป็นฤดูแห่งสีสันค่ะ สีส้ม สีแดง สีเหลือง ที่ทำให้ฤดูนี้มีความสวยงาม 9 บาทค่ะ วันนี้ถึงจะไม่มากมาย แต่ก็ไม่น้อยเกินไป ไปกันเลยค่ะ มุมนี้วันนี้เงียบเหงาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ริมแม่น้ำรัวกันเลยค่ะ อีกหนึ่งกระสอบค่ะ ใครอยากได้อะไรเชิญได้เลยนะคะ ไปค่ะสำหรับวันนี้บรรยากาศที่แสนสบายกับริมแม่น้ำรัวค่ะ ที่มีรูระบายข้างล่างนี่ก็คือชั้นใต้ดินนะคะ นี่ค่ะ นี่คือการระบายอากาศของห้องใต้ดินค่ะ เจออีก 3 บาทค่ะ 3 บาท อยู่ในรถเข็นของเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเลยค่ะ เบื่อจัง รีบค่ะ ไฟกำลังเขียว ริมแม่น้ำรัววันนี้ไม่เงียบเหงาค่ะ มีผู้คนประปราย เพราะว่าวันนี้อากาศดี ก็เมื่อเห็นผู้คนเราก็ต้องย่อมเห็นขวดแน่นอนค่ะ แต่จะมากจะน้อยอย่างไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะ วรุตาเจอเป้าหมายโคคาโคล่า 2 ขวด นี่คือ 18 บาทค่ะ เริ่มต้นด้วย 18 บาท ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ผู้คนเริ่มทยอยกันกลับบ้านแล้วค่ะ ก็ถึงเวลาที่วรุตาจะต้องมาเก็บขวดหลังจากที่เขาดื่มกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้วรุตาก็หวังว่าเราจะกลับบ้านก่อนที่ฟ้าจะมืดเสียก่อน ก็ต้องรีบกันแล้วค่ะลุ้นๆ เมื่อวานมีผู้คนมานั่งตรงนี้เต็มเลยค่ะ วันนี้ไม่มี ไปต่อเลยค่ะ ความหวังของเราก็ยังอยู่ที่น้ำหญ้าที่แกะอยู่นะคะ ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร มีผู้คนไปนั่งดื่มกันมั่งไหมยังไงก็ลุ้นค่ะ เราทั้งคู่กำลังเร่งฝีเท้าเพื่อที่จะไปให้ทันที่สนามหญ้าที่แกะอยู่ก่อนที่มันจะมืดค่ะ วันเวลาผ่านไป ไม่มีใครที่จะหยุดยั้งได้ค่ะ นอกจากว่าเราจะรีบให้ทันกับเวลาที่มันผ่านไป วันเวลาไม่เคยรอเรา แล้วเราจะรออะไร รีบเลยค่ะ เรากำลังเดินลงมาสนามหญ้าที่แกะอยู่ค่ะโน่นมุมโน้น วารุตาเห็นอะไรแวบๆ อ๋อ นี่เป็นแก้วกาแฟไม่ใช่กระป๋องค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ เป็นแบบนี้แล้วค่ะ เวลาเขานำอะไรมาดื่ม บางคนก็นำกลับไปใส่ในถังขยะ แต่บางคนก็ไม่ ก็จะเป็นขยะทิ้งอยู่ริมแม่น้ำแบบนี้ละค่ะ แกะถูกย้ายมาอยู่มุมนี้แล้วค่ะ นี่แฟนบอกว่าเราลงมาสนามหญ้าในช่วงอากาศแบบนี้ไม่คุ้มเลย เพราะว่าไม่มีใครมานั่งดื่มกันค่ะ แต่ยังไงเมื่อลงมาแล้วก็ต้องลุ้นค่ะ สุดท้ายเราก็เจอ2ขวดค่ะ 6 บาท มืดลงไปทุกทีแล้วค่ะ แต่บรรยากาศก็ดีกว่าวันนั้นที่มืดสนิทจนแทบจะมองไม่เห็น วันนี้ก็ยังลางเลือนให้เราพอได้เห็นอะไรอยู่บ้างค่ะ ลุยกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ผู้คนก็จะเอากระดาษมารองนั่งเนื่องด้วยว่าบริเวณหญ้านี้แฉะค่ะ ไม่มีไปต่อเลยค่ะ แฟนนำอยู่ด้านหน้า ไม่มีค่ะ ไปต่อเลย มามุมนี้ค่ะ เราจะเจอไหม ไม่เจอสักขวดเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะสำหรับริมแม่น้ำรัวเราก็ครบรอบแล้วนะคะ ได้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ 2 ขวดโคคาโคล่า 18 บาท แล้วก็บวกกับขวดเบียร์อีก 2 ขวดอีก 6 บาท บรรยากาศตอนนี้เสียงจิ้งหรีดจักจั่นเรไรก็เริ่มร้องกันระงมแล้วค่ะ เพียงแค่ไม่กี่นาทีที่วรุตาไปที่สนามหญ้าเพื่อเก็บขวดนะคะ จากเริ่มแรกก็ยังมีผู้คนบ้าง แต่ตอนนี้ไม่มีสักคนเลยค่ะ ทุกคนกลับบ้านกันไปหมดแล้ว นี่คือบรรยากาศริมแม่น้ำรัวประเทศเยอรมันในช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ถึงเวลาที่เราจะเอาขวดไปคืนแล้วค่ะ ก็มีลุ้นกันเหมือนเดิมวันนี้วารุตาจะยิ้มกลับบ้านหรือเปล่า ลุ้นๆกันค่ะ เดี๋ยวเราไปคืนขวดกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าจะได้กันสักเท่าไหร่ นี่ค่ะ 1 ยูโร 39 เซนต์วันนี้ค่ะ วันนี้ก็ได้ 1 ยูโร 39 เซนต์วรุตาให้แฟนไปรับเงินที่แคชเชียร์วันนี้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ 1 ยูโร 39 กลับบ้านก็ประมาณ 50 กว่าบาทค่ะ ก็ไม่มากไม่น้อยแต่ก็ดีใจดีใจกลับบ้านค่ะสำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย